สวัสดีค่ะ โบธัญญสุภางนะคะ วันนี้โบก็อยากจะถือโอกาสมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการฉีดโควิดวัคซีนให้เพื่อนๆหรือทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอออกตัวว่าโบก็แบบไม่ใช่หมอหรือว่าไม่ใช่คนที่แบบ มี expertise แบบในในด้านนี้เนาะแค่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของโบนะคะโบเองย้ายมาที่สหรัฐอเมริกาได้ประมาณ สี่ ปีแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ แต่ละรัฐของที่นี่ตั้งแต่แบบ มีโควิดวัคซีนเขาก็มีวิธีการจัดการที่แตกต่างกันออกไป ถ้าทุกคนจำข่าวได้ในช่วงปีที่แล้วแบบยอดที่นิวยอร์กหรือว่าอเมริกาโดยรวมก็คือแบบพุ่งมากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าหลังจากที่แบบทุกคนได้ได้รับวัคซีนกันอย่างค่อนข้างทั่วถึง วัคซีนเขาเริ่มให้ offer ให้คนเข้าไปฉีดได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณธันวาคมปีที่แล้วค่ะ โดยเขาก็จะแบ่งเป็นแบบเฟส ในในในแต่ละช่วงแบบเวลาที่อนุญาตให้คนเข้าแบบไปฉีดได้นะคะ เฟสแรกเขาก็จะ ให้คนแก่ก่อน หรือว่าคนที่แบบเป็นแบบ frontline worker เช่นแบบคุณหมอพยาบาลที่จะต้องเจอคนเยอะๆ แล้วนอกจากนั้นเขาก็จะ prioritize หรือว่าแบบจัดลำดับให้คนที่ต้องทำงานประเภทแบบเจอคนเยอะๆ หรือพวกแบบ essential worker ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าแบบคนเก็บขยะหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออแบบ เราก็รู้สึกปลอดภัยเนอะเพราะว่าคนเหล่านั้นเป็นคนที่เราจะต้องเจอแบบในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะค่ะ ในช่วงเดือนธันวานั้นแบบโบจำได้ว่ามีคุณยายของของเพื่อนโบเนี่ยอายุประมาณแบบ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เขาก็ได้ได้มีโอกาสฉีดไฟเซอร์ค่ะ ตอนนั้นก็ก็ happy ดีไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นแบบเฟสสองเฟสสามตามมาเรื่อยๆ เขาก็จะเริ่มกระเถิบช่วงเอ่อ อายุลงมาแล้วเขาก็จะเริ่มเออบอกว่าเออถ้าเกิดว่าคนที่มีสุขภาพหรือปัญหาสุขภาพเหล่านี้นะถึงตาให้เข้าไปฉีดได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจะเริ่มมีลำดับของเขาไป คนท้องหรือว่าคนที่แบบให้นมลูกก็จะเอ่อน่าจะเริ่มได้ฉีดกันช่วงประมาณเดือนมีนาค่ะโบเห็นเพื่อนของโบเข้าไปฉีดกันก็ส่วนใหญ่คนท้องเขาก็จะให้ฉีดเอ่อไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาค่ะตอนไฟเซอร์ออกมาก่อนถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีโมเดอร์นามาให้เป็น option แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีจอห์นสันแอนด์จอห์นสันซึ่งแบบไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยมีทั้งหมดสองเข็มเขาบอกว่าไฟเซอร์น่าจะป้องกันได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนโมเดอร์นาประมาณ เก้าสิบสี่จุดหนึ่ง ส่วนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเป็นแค่เข็มเดียวจบก็คือจะสบายหน่อย แล้วก็สะดวกสำหรับหลายๆคน จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน กันได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็เอ่อเวลาเข้าไปฉีด ของโบเข้าไปฉีดในแบบคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่โรงพยาบาลอย่างเดียวที่เราสามารถเข้าไปรับวัคซีนได้นะคะสามารถเข้าไปรับวัคซีนได้ตามแบบร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือว่าแบบตามโรงแรมหรือตามแบบ เอ่อห้องยิมของแบบโรงโรงเรียนต่างๆได้เอ่อดังนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะแบบเอ่อลงทะเบียนไปฉีดที่ไหนส่วนของโบอะไปฉีดในในแบบโรงแรมค่ะเป็นแบบห้องบอลลูมใหญ่ๆตอนเข้าไปก็ก็การบริหารจัดการเขาดีมากคือตอนเข้าคิวก็คือเว้นระยะห่างหกฟุตแล้วก็คาดปากไว้ใช่ไหมคะพอเข้าไปถึงเขาก็จะมีแบบเอกสารให้กรอกแต่ละอย่างมันจะเป็นเหมือนแบบรับช่วงต่อกันค่อนข้างแบบ smooth มากค่ะแบบปากกาก็จะแช่อยู่ในแอลกอฮอล์เรากรอกเสร็จว่าแบบเออเราแบบเป็นใครมาจากไหนขอแบบที่อยู่หรือว่าขอแบบเออ ไอ ดี card เราใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บพอเรา ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บก็เอากระดาษนี้ไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ที่เขาจะจะคีย์ลงคอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีแบบเป็นการ์ดเล็กๆให้เราแบบ เขียนว่าเออแบบวัคซีนเพื่อเป็นเพื่อเหมือนเป็นการแบบ tracking ว่าเราแบบฉีดไปในวันนี้แล้วเข็มที่สองเราจะแบบฉีดเมื่อไหร่ แล้วก็หลังจากที่เขียนการ์ดนั้นเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งตามจุดค่ะแล้วเขาก็จะให้แบบเขาก็จะฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บเขาจะให้สติกเกอร์เนาะแล้วเขาก็จะเซ็นว่าแบบเออได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะเสร็จปุ๊บเขาก็จะย้ายเราไปนั่งอยู่อีกห้องนึงค่ะซึ่งก็จะนั่งห่างๆกันเหมือนกันแล้วก็ต้องนั่งรอดูอาการประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีแบบ side effect อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็กลับบ้านได้ใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ หลังจากนั้นก็คือคำแนะนำของรัฐบาลที่นี่นะคะก็เขาบอกว่าเวลาเราเดินตามถนนหรือว่าอยู่ในที่โล่งอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ต้องใส่แมสเราก็ได้อาการที่โควิดสมมติถ้าเราได้รับโควิดนะคะคือมันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราฉีดเสร็จอะเราจะไม่มีโอกาสเป็นโควิดเลยไม่ใช่ ก็ยังมีโอกาสติดได้อยู่แต่ว่าอาการมันก็คงจะแบบทุเลาลงไปมากเหมือนอาจจะเหมือนแค่เราแบบเป็นหวัดแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะมีโอกาสแพร่เชื้อนี้ออกไปอะมันต่ำลงมาก สำหรับตอนโบฉีดอะเลือกไม่ได้นะคะแต่คือเราก็มีโอกาสแบบที่จะ log in เข้าไปในแบบแพลตฟอร์มของของรัฐบาลหรือว่าแบบเอ่อรัฐที่เราอยู่ว่าเออแบบตอนนี้แบบ week นี้เขามีแบบ offer อะไรแล้วก็คือถ้าเราแบบอยากจะรอฉีดไฟเซอร์หรือว่าอยากจะรอฉีดโมเดอร์นาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วแต่แบบ preference ของแต่ละคนนะก็ก็จะสามารถแบบเลือกเวลาที่เราจะลงทะเบียนได้ค่ะของตัวโบเองฉีดโมเดอร์นาค่ะเอ่อตอนนั้นคือแบบอยากฉีดไม่ไม่ได้อยากรอก็เลยก็เลยตัดสินใจว่าแบบเออโมเดอร์นาก็คือแบบน่าจะโอเคสำหรับตัวโบ เข็มแรกโบฉีดไปก็ก็มีอาการแบบตอนฉีดไม่เจ็บเดินยาก็ไม่เจ็บค่ะแต่ว่าเออจะรู้สึกแบบ หลังจากหกชั่วโมงที่ฉีดอะจะเริ่มรู้สึกหน่วงๆที่แขน ค่อนข้างค่อนข้างเยอะแบบหนักกว่าฉีดฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะโบว่าแบบหนักกว่ามากเออแบบยกแขนเนี่ยก็จะรู้สึกแบบตึงปวดก็จะแนะนำให้ทุกคนแบบที่ฉีดแบบเออหมุนแขนเยอะๆเราจะได้แบบมันอาจเขาเขาว่ากันว่ามันจะช่วยลดอาการนะคะโบว่าโบก็หมุนเยอะแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายก็คือแบบปวดมากอยู่ดีคืนแรกที่ฉีดก็จะมีอาการรู้สึกแบบครั่นเนื้อครั่นตัวไม่ได้แบบหนักจนเกินไปนะคะแต่ก็รู้สึกแบบหนาวหนาวหน่อยเหมือนเราจะเป็นหวัดแล้วก็เพลียคืนนั้นนอนเยอะค่ะเราก็ตื่นมาตอนเช้าก็คือหายปกติแล้วก็เข้าไปฉีดเข็มสองเข็มสองเนี่ยก็คืออาการคล้ายกันเลยตอนฉีดแรกๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเข็มสองอ่ะก็ว่าขยับแขนเยอะกว่าเข็มแรกแล้วนะแต่สุดท้ายก็เจ็บมากอยู่ดีเข็มสอง ค่อนข้างได้ค่อนข้างเห็นเอ่อ side effect แบบค่อนข้างเยอะก็คือโบแบบ ปวดตัวมากกว่าเข็มแรกค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็แบบรู้สึกหนาวหนาวแต่แบบร้อนอะแบบหนาวแต่ว่าเหงื่อแตกแล้วก็เอ่อ รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายตัวเลยไม่ไม่ค่อยแบบอยากอาหารเท่าไหร่มีมวนท้องนิดหน่อยแต่ว่าก็ระยะเวลาประมาณแบบวันสองวันเนี้ยค่ะก็หายไปตอนนั้นก็พยายามจะแบบกำลังใจมันต้องมาเนาะส่วนใหญ่อะโบว่า ก็ได้แต่คิดว่าแบบเออก็ถือว่าโชคดีแล้วแล้วเราก็ได้ทำในส่วนของเราเพื่อที่จะไม่แพร่เป็นส่วนหนึ่งในการแพร่เชื้อกระจายนี้ออกไป เอ่อ หลังจากนั้นเขาบอกว่าหลังจากที่ฉีดเข็มที่สองนะคะเขาบอกว่าเอ่อเอฟเฟกต์ของวัคซีนเนี้ยจะ เอฟเฟกต์เต็มที่ในระยะเวลาแบบสองสัปดาห์ค่ะคือไม่ใช่ว่าแบบฉีดสองเข็มแล้วเราแบบโอ้แบบปกติแล้วไม่ใช่ก็ ก็ต้องเอ่อก็อาจจะต้องแบบใช้ชีวิตแบบระวังนิดนึงค่ะอีกประมาณสองสัปดาห์ ค่ะสำหรับตัวโบนะติดโควิดวัคซีนเอ๊ะติดโคไม่ใช่ติดโควิดวัคซีนติดโควิดมันคือเรื่องนึงค่ะแต่ว่าแบบ มันก็ถือว่าแย่แล้วหนักสำหรับเราแล้วนะแต่โบว่าสิ่งที่มันทำให้โบเป็นกังวลมากกว่าคือแบบการที่เราแบบแพร่ไปให้คนอื่นแล้วเราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะมีอาการยังไง อืมมีอะไรอีกนะ สำหรับการวิธีการจัดการที่เนี่ยค่ะโบว่าเขาทำค่อนข้างดีเลยนะอันนี้ต้องแบบ ต้องแบบถึงแม้ว่ายอดมันจะพุ่งมากช่วงนึงแต่ว่าการบริหารจัดการเขาค่อนข้างดีค่ะเอ่อเราสามารถแบบล็อกอินเข้าไปในเอ่อ ฐานข้อมูลของรัฐบาลหรือว่าของรัฐนั้นๆว่าแบบเรา เอ่อสามารถเข้าไปรับฉีดวัคซีนได้หรือยังแบบข้อมูลชัดเจนแล้วเขาก็มีเอ่อการแบบ tracking หรือว่าให้เราสามารถแบบโหลดแอปหรือว่าเอ่อล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์สำหรับคนที่ฉีดแล้วนะคะว่าแบบเออแชร์อาการว่าเป็นยังไงแล้วเขาก็จะเก็บเป็นสถิติแล้วก็สถิตินั้นน่ะโปร่งใสมากสำหรับคนที่นี่ค่ะโบสามารถแบบล็อกอินเข้าไปดูได้เลยว่าแบบเออคนฉีดวัคซีนแบบ side effect ของเขาแบบ percentage มันเป็นยังไงบ้างค่อนข้างชัดเจน